สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับครับสู่ช่อง Channel Magister Game นะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับผมในวันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่นเกมที่ผมรอมานานนะครับผมนั่นคือ Uncharted 4 เย้ นี่ครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยฮะ ตื่นเต้นครับผมโอ้โหผมรอมานานมากนะสำหรับเกมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาค 4 แล้วนะภาค 4 แล้วนะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ดู ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 เนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชม ลองไปดูนัก cast เกม คนอื่นนะที่เขาได้ cast เกมนี้ไว้นะภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 เนี่ยแหละไปดูมาก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากเกมเนี้ย ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้อินกับตัวละคร นะครับเนื้อเรื่องเขาดีมากจริงฮะอยากให้ผู้ชมได้อินกับตัวละครนะครับ ก่อนจะมาดูภาค 4 นะฮะของผมนะซึ่งต้องบอกว่าภาคเนี้ยเขาบอกว่าอาจจะนะผมอยากให้เป็นอาจจะเหมือนกันนะอาจจะเป็นภาคสุดท้ายนะที่เขาทำแล้วนะครับผมสำหรับ Uncharted ซึ่งผมก็ แม่ง ไม่อยากเลยอยากจะเล่นอยากจะให้ทำไปเรื่อยๆ <laughs> นะครับอันนี้ก็เข้าใจนะทำภาคสุดท้ายผมเข้าใจนะฮะว่าเขาคงแบบ แนวนี้คงเยอะแล้วเบื่อแล้วใช่ไหมนะครับผมนะภาพนี้สวยสวยแค่เห็นหน้าข้างหน้าอย่างนี้ก็โคตรสวยแล้วครับ <laughs> นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดูครับแล้วก่อนจะไปเล่นนะครับผมจะบอกกับท่านผู้ชมว่า ผมจะไม่ฉายหน้าของผมนะฮะเพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้กริ้มรสนะครับถึงบรรยากาศถึงภาพ ของ Uncharted ภาค 4 นะฮะเขาบอกภาคนี้สุดยอดนะครับสำหรับภาพกราฟิก นะครับเดี๋ยวกลัวว่าหน้าผมจะไปบังนะครับผม <laughs> ไปครับลุยเลยครับผม yes ตื่นเต้นไปครับ มาแล้วครับวู้ฮู้ อ้าวทำไมมันมืด ฉันคือบุรุษผู้มั่งคั่ง และฉันจะตามหาความมั่งคั่งของฉัน ให้ได้ โอ้โหอย่างเท่อะ โอ้ลายมันสวยมากเลยอะ โอ้ยที่ไหนอะ โอ้ที่ไหนเนี่ย เนท <laughs> คิดถึง
Crap.
โอ้ครับแม่งประโยคหลักเนทเลยเนี่ย นี่มัน
Really not good.
ไม่ดีแน่ๆ
Hold on!
จับไว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแซมปะเนี่ยข้างหลังแซมแน่เลยโอ้โห
Nathan! They're gaining on us!
นาธาน มันมา แล้ว
I know, I know.
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
I'm cranking!
เร็วกว่านี้ได้ ไหม
I'm going as fast as I can.
นี่ก็เร็วสุดแล้วเนี่ยแหละ ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เฮ้ยเอาเราบังคับเหรอ เฮ้ยเราบังคับไอ้บ้าเฮ้ยเอาก่อน
Keep heading towards the island. I'll try to hold them off.
ไปที่เกาะเกาะอยู่ไหนอะ คาเมล่า
Ah, shit!
อ๋อมุมกล้องโอเคโอเค
Here they come! They got stolen boats!
โอเคแล้วคือมุมกล้อง
Ram 'em!
ไปที่เกาะไปที่เกาะโอเคไปที่เกาะเดี๋ยว
Got it! Hey, assholes!
เฮ้ย
Tell your bosses to find their own damn treasure!
มัน เยอะมันเยอะไปที่เกาะก่อน แซมบอกไปที่เกาะ เอาชนได้หรอวะชนไอ้ชนได้ครับ ชนได้ชนได้มา come on man come on man
Just keep them at bay.
Come on เฮ้ยฉันไม่โดนเว้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยมาไล่มาแล้ว ชนแม่งดิ ไปที่เกาะไปที่เกาะ โอ้ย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  มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ หืม โอ้แซม
Big boat! Big boat!
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าหลังคาโอ้โห
Damn it, they're dropping mines! I see them!
ไอ้หอกหัก เอ้ย
Just keep heading towards the island!
หลังคา พัง
Don't let them get in front of you!
ทำไงอะ ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเกาะ โอ้ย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 เดี๋ยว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 ไอ้หอกไปโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย The fuck เอ้ย The fuck โอ้ย Oh no what อ๋อไอ้ค้างไว้ขึ้นไป โอเค วู้ เรือ เอากบลงค้างลง เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้เตยน้ำครับ ขึ้นไปขึ้นไป เน็ตนัทฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอเคโอเคฉันโอเค
Shit, the engine's out! What?
เอาเครื่องพังเหรอ
I can fix it, just cover me!
ฉันซ่อมได้
Damn it!
ขอเวลาหน่อย
Come on.
จะบ้าเหรอวะ โอ้เดี๋ยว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 โอ้ไม่เล่นนะ อ๋อ
Throw them out of the water!
เออ อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะระเบิด <laughs> มันจะยิง
Oh, shit!
missile เหรอ
The bitch!
ได้เหรอเอาไปดิ ได้ยัง
Damn it! More coming!
ได้ยังอ่ะ
Oh, shit.
เอ้ยยังเหรอไอ้หอกหักเอ้ย
Sam, how's the engine?
อ๋อเปลี่ยนศูนย์ โอเค โอเคเอาจะเปลี่ยนกระสุน โอเค โอเค ตายห่าหมดแล้ว Come on man อยู่ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมพร้อมพร้อมพร้อม
Get us out of here!
เอาได้เหรอโอเค เอาเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวก่อน ไปต่อเอ้ยโดนยิงโดนยิงเดี๋ยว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 
Straight to the island!
โอ้โหโอ้แซม
Nathan, Ross, dead ahead!
มองเห็นโอเคพอมองเห็นอยู่แหละแต่มันมืด
Shit!
โอ้โห
Get them off of us!
ก้อนหินเต็มเลยว่ะ
Doing the best I can here!
เดี๋ ยวโอ้ยมันมืดว่ะเฮ้ย
Nathan, hurry! Just hang on!
เอ้ยเดี๋ยวก่อนจับแน่นสิ ขับไปอยู
On your right!
่ใจเย็น
Watch it, watch it! Oh, shit!
อะไรอ่ะเฮ้ย what Nathan
Nathan?
โอ้เป็น Nathan
Nathan. What are we gonna do with you?
พวกเราทำไงเธอดีเนี่ย
You must be tired of these lectures.
เธอคงจะ เบื่อที่เรียนนะใช่ไหม
I know I'm tired of giving them.
ฉันก็เหนื่อยที่จะสอนเหมือนกันนั่นแหละ
And now you have to stay here with me all weekend instead of going on retreat with everyone else?
ทีนี้เธอต้องอยู่นี่ในวันหยุด ยาวแทนที่จะเข้าโบสถ์เหมือนคนอื่นเขา
I don't care.
แต่ผมไม่แคร์ หรอก
Yes, that is the crux of the problem.
ใช่นั่นแหละประเด็นปัญหาหลักเลยแหละ
I don't see why I'm the only one being punished.
ผมไม่เข้าใจทำไมผมลงโทษเขาคนเดียวเพราะเธอเริ่มทะเลาะก่อนไง
Because you started the fight.
He wouldn't give me back my book.
ก็เขาไม่คืนหนังสือผมมา
I told you to leave those books in your room.
ฉันบอก เธอแล้วให้เก็บ หนังสือไว้ในห้องเธอโทษเองแล้วแหละ
You only have yourself to blame.
Doesn't give him the right to just snatch it from me.
เขาไม่มีสิทธิ์มา ขโมยของผมนะ
Does that give you the right to start throwing punches?
เธอก็ไม่มีสิทธิ์ไปต่อยเขากล่องเหมือนกันนั่นแหละ
It wasn't just about the book.
ไม่ใช่แค่เพราะหนังสือนะครับ อ๋อเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> แล้วมันคืออะไรล่ะ
Then
ไม่มีอะไรหรอก
Nothing. I'll save it for confession.
ผมจะเก็บไว้ไปสารภาพบาปแล้วกัน ไม่ฉันว่าจะพยายามแค่ไหน
No matter what I try, you seem insistent on going down the same sad road as your
เธอก็ยังจะ ทำตัวเหมือนเดิม แย่เหมือนพี่ชายเธอนั่นแหละ ช่างสูญเปล่าเลยเช่นนี้ โอ้โห ด่าถึงพี่เลยแหละ <laughs> ด่าถึงพี่เลยแหละ หน้าเขาแบบได้ลมมากหน้าแบบสีหน้าท่าทางอะไรเงี้ยเขาทำแบบโอ้โหเหมือนตัวละครมีชีวิต ตัวละครมีชีวิตจริงๆเลยครับ สุดยอดโอ้โหดูภาพ อะไรอะแซมพี่มาใช่ไหมเมื่อกี้ อ้าวเข้า แคปชั่นที่1แล้วครับผม แซมปิดไฟอยู่ลงไปใช่ไหมเอาจริงแหละ โอ้โหดูภาพโอ้โหดูใบไม้ครับ โห
I see you.
โคตรสวยเลย โคตรสวยเลย โอ้โห ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ <laughs> ไปต่อ ครับ
Up and round we go.
ไป ขึ้นนี่เฮ้ยโอ้ว้าวเอาลื่นเหรอ
Too slippery.
อ๋อนี่เหรอ โอเคครับไป โดด ลิง ลิงฮะ ไม่คือลิงดีๆนี่เอง โดด ต้องลงอันนี้เลยอันนี้ทั้งตันทางนี้แน่เลย ว้าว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 โอเค แซมฮะแซม ตกเขาลงไปตกตายแน่เลยวะหรือเปล่าวะ มีทางเข้าเนี้ย เชื้อเชิญให้เราเข้า
Okay, nice and quiet.
โอเค โอเค นี่ห้องอะไรอ่ะ อ๋อห้องพยาบาลแน่เลยครับ นี่ไง มีที่ล้างหน้า โอ้กระจก ห้องพยาบาลฮะประตูนี้เปิดได้ไหม เอ้ยติดอะไรหรอ ไม่ได้ด้วย อ๋อนี่ครับเจอแล้ว เฮ้ย มีใครไหม
Uh-oh.
โอ้โอ้
Isn't it our job to help boys like him?
เชี่ย ไม่ใช่งานของเราเหรอที่ต้องช่วยเด็กของเขา
In the meantime, I'm helping the other dozen boys.
อะ ในขณะเดียวกันฉันก็ต้องละทิ้งเด็กคนอื่นด้วยนะ
What do you want me to do?
เธออยากให้ฉันทำอะไร ล่ะ
You know my opinion.
คุณก็รู้ความคิดฉัน
I'm not ready to give up on him yet.
ฉันยังไม่พร้อมที่จะเลิกสั่งสอนเขาหรอกนะ
Avoiding it.
คุณจะลบต่อไปไม่ดีแบบนี้ไม่ได้นะ
I'll talk to him in the morning.
ฟังนะฉันจะไปคุยกับเขาพรุ่งนี้เช้าโอเค ฝันดีค่ะหลวงพ่อ
Good night, Sister Kate.
ฝันดีซิสเตอร์ เฮ้ย เฮ้ยคือเมื่อกี้เหมือนเขาจะ สงสัยแม่ชีจะแบบ เบื่อพฤติกรรมของเรานะฮะนี่อะไรอ่ะ ในห้องนี้
Whoa, it's my file.
เหมือนจะเป็นรายงานครับรายงานพฤติกรรม รายงานพฤติกรรมครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิยังไม่รู้เลยพฤติกรรมอะไร อ๋อประมาณว่า เน็ตคือเขียนรายงานพฤติกรรมของเน็ตนะฮะ ว่าแบบมีเรื่องชกต่อย นะครับที่ชกต่อยกับเพื่อนนะฮะ ซึ่งเขาก็ได้มาห้ามแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ห้ามไม่ทันก็ได้ต่อยกันแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็เรื่องหนังสือฮะหนังสือเรื่องไอ้หนังสือที่ไอ้นั่นมันเอาของเน็ตไปฮะ รายงานพฤติกรรมฮะของเน็ต โอเคโอเค ทำไงกับเราเนี่ย ฮะนี่อะไรมีอะไรไหมมีอะไรไหม มีอะไรให้ขโมยไหม <laughs> ถ่ายอยู่แล้วฮะการขโมยของเน็ต โอ้ เชิด
Damn it.
ล็อก โอ้โอ
Gotta get to that window.
อ๋ออ๋อโอเค
Come on.
Come on come on
Move it, sister.
ใจเย็นดิ โอเค อ๋อมีด้วยเหรอเอ้ยแบบใหม่แบบใหม่อันนี้ไม่รู้เลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ย <laughs> จะสงสัยแล้วบ้างไหมเนี่ย โอ้สงสัยอะไรเยอะแยะ มันแมนปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยปึ๊บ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  อ๋อโอเคอันนี้กดค้างเหรอ โอค้าง
Sister Catherine?
Darn.
Ah, Sister Catherine. I've forgotten my keys again. Can you open the gate for me?
Coming, Father.
เฮ้ยนี่ไงแซมเฮ้ยเมื่อกี้เกือบ ตกใจ เดี๋ยวดิใจเย็นดิ โอเคไป โอเคไป ทางไหนอ่ะ ดูนู่นนู่นอึ๊บ โอเค แหม่ ปีนเก่งแต่เด็กเลยเว้ย สุดยอดสุดยอด โคตรเก่งเลย คนจริงๆทำอย่างนี้ได้วะ skill พระเอกฮะ skill พระเอก
Almost there.
<laughs> โอเคโอเค ไป come on ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อุ้ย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  what the โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
Sam?
แซม ไปไหนอ้าวอะไรเนี่ย
Ooh, you gotta learn to watch your back.
เฮ้ยนายต้องระวังหลังไว้บ้างสิ
<laughs>
ก็ได
It's good to see you, little brother.
้ ที่เดียวที่เจอไอ้น้องชาย อะไร
What was that?
นั่นอะไรน่ะ
Really? Again?
อีกแล้วเห รอ
It's nothing.
ไม่มีอะไร นะ
You told me you'd stay out of trouble, though.
ไหนบอกจะไม่สร้างเรื่องไง
He was talking shit about us.
แต่มันด่าพวกเรานะ
So?
แล้วไง
He said that Dad dumped us here because we're worthless and Mom is in hell because
มันพูด ว่า พ่อพาเรามาที่ นี่เพราะเรามาไร้ค่า
Come on, they're just saying it because it gets to you,
เน็ต มันพูด เพราะมันต้องการที่ยั่ว
all right?
โมโห นาย
You just gotta learn to laugh it off.
นายต้องช่างมันสิ
You wouldn't.
นายทำไม่ได้ เลย
Yeah, do as I say, not as I do.
ให้ตามที่ฉันบอกไม่ใช่ทำตามที่ฉันทำ
Yeah. You'll catch a cold.
โอเคเดี๋ยวก็หนาวตายหรอก
So, what are you doing here like this anyway?
ว่านายมาทำอะไรที่นี่ เนี่ย
The nuns catch you, they're gonna call the cops.
Well, I got something for you.
ถ้าไม่ชี จับได้เขาเรียกตำรวจ
I couldn't wait till Christmas.
แน่ ฉันไม่เลยจะให้นาย
What?
ฉันรอคริสต์มาสไม่ ได้หรอก
It's outside.
อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
What happened to us staying out of trouble?
ไหนบอกอย่าหา เรื่องใส่ตัวไง
This is an exception.
นี่เป็นข้อยกเว้น
Mm-hmm.
<laughs> Nice jump.
Come on. Yeah, give me a hand.
โอ้โหเป็นลิงเลยนะมึง <laughs> อะไรวะ อ่ะ ไป โอ้โห
Sheesh, you're light. The sister's feeding you enough.
<laughs> ถามว่าแม่ ทำไมตัวเบาจัง
Yeah, place is kind of empty.
แม่ชีให้อาหารบ้างปะเนี่ย
Where's everyone?
Some Bible retreat.
Yeesh, I remember those. How's Father Duffy doing?
He's the one decent guy in there. You should come and say hi.
Nah, I don't need the guilt.
ขึ้นไปดิ เออ
This way.
this way เฮ้ยยัดเข้สไลด์อู้หู
Getting there.
ว้า
That was easy.
ว้าง่ายๆครับ ง่ายๆงูพิง
Damn.
เดม
You didn't prop it.
อ้าวไม่ได้เตรียมพานไว้เหรอ
I did. At least I
ฉันเตรียมไว้ แล้ว
thought I did.
ก็อย่างน้อยก็คิดว่าเตรียมแล้วนะ
It doesn't matter. We're gonna take the high road.
ไม่สำคัญ หรอก
The high road?
Just follow me.
ตามมาหน้า
This.
<laughs> เฮ้ย โอ้โห
Whoa.
ว้าว
We take the high road.
โอเค ไปไปไป ไป ไปไป
Have you done this before?
Once or twice.
เอาเชือกมาดิ ขอปีน บ้าง ขอปีนบ้าง
Yeah, come on.
ขอปีนบ้างขอปีนบ้าง
Your turn.
มามามาอ๋อ L1 ครับ L1 ค้างแล้วก็ปีนขึ้น โอเค โห เปลี่ยนต้องปรับใหม่เนี่ย เปลี่ยนปุ่ม มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยอะ ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ เออ ขึ้นไป เอ อ
So, what you been up to?
Working mostly.
มอส
You still dating that girl?
Oh, Crystal?
<laughs>
On again, off again. Currently off again.
รักแล้วโอ้โห จะเลิก เลิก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 คบเลิกคบกับแฟนของพี่ของเนทนะฮะ อ๋อผมชอบไอ้สไลด์นี่มากเลยอะ
Okay.
ไป โอเค
No guts. No glory.
ไปแล้ว
No.
โอ้โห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 เฮีย
Hey, just don't think about it. You got this.
เออมึงจะบ้าเหรอ กูไกลมากนะ เออ มีทางอื่นไหมอ่ะ <laughs> มีทางอื่นให้ไปไหมอ่ะ <laughs> ออกไปก็ไปวะ เออ โอเค โอเค โอเค
<sighs> See? No big deal.
Yeah.
เห็นไหม ง่ายนิดเดียว
Nothing to it.
Stay with me.
เออ ง่ายสำหรับมึงอะดิเฮีย พี่แม่งพาช่วงแต่เด็กจริงๆ เลย
Pretty cool, huh?
Yeah, totally.
Hey, through here.
Right behind you.
โอ้ยเดี๋ยว ไปเร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะ มันช้า อ๋อม้วนครับม้วนม้วน
There's a jump coming up.
Okay.
ไปเร็วนี้โดดไปเลยกูโดดไปเลยแหละกูไม่วิ่งไม่มีวิ่งกูโดดอย่างเดียวแหละอย่างเงี้ย
Right
โอเคไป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 
down nice and easy.
เฮ้ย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 โอ้ยมันจะหักปะเนี่ยแล้วกูโดดไปมันจะหักไหมอ่ะ
Oops.
เอ้า
Was that a sin? I
ไปก็ไปวะ
think that's a sin.
เอาไปแล้ว
Look at you go.
แม่งเป็นลิงเลยสัตว์ ว้าว
You ready, Tarzan?
ขอบ้าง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  ทำไงทำไงกดสี่เหลี่ยมโอเค
Yeah.
All right, go ahead.
ทาซานฮะทาซานเฮ้ยดูดิครับ ว้าวมีแบบมีการนี้ด้วยนะ ไป ยังไม่คล่องยังไม่คล่อง อ่ะพี่มันจะมาไงอ่ะ พี่แม่งคล่องว่ะ พี่มันคล่องว่ะ กูตามมาติดพี่ ตามมาติดพี่โอ้ยติดพี่ ตามมาติดพี่ตาม มาติดพี่
Up the steeple. Come on.
I can't jump that high.
All right, just go around the corner.
โอ้โห ไปไม่ได้เหรอต้องทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะไปไม่ได้ไปไง โอเคอ๋อนี่นี่นี่ โอเคครับไป ไปโอ้จะพังไหมเนี่ย ตัวก็เบาไม่น่าจะ พังง่ายๆ
It's a nice view, huh?
Yeah. Not bad.
โดด โดด
You ever been up here before?
โดด
This particular roof? No.
โดด
But you do know where you're going, right?
More or less.
จะโดดไป โดดไปแม่งลิงแค่ชัดอะ
You wait here.
โอเคโอเคโอเค
You watch me.
โอเค what <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว
Your turn.
เอาจริงเหรอ
Okay. You got
กูทำได้ไหมเนี่ย
this, Nate.
โอเคโอเคโอเค
All right, go ahead.
ไป
Just don't overthink it.
เน็ตเน็ตเน็ตโดดเน็ตโดดแคลบ แคลบเน็ต โอ้ย โอ้ย
I did it.
Yeah, of course you did.
<laughs> ม้วน เดี๋ยวท่าม้วนโคตรเท่ภาพสวยมากดูดิ โอ้ดูแสงงี้ดูแสงงี้
Follow me.
โอ้ดูน้ำดูเงาน้ำ ฮะ
You know what?
อ่ะ
How about you take this one?
เฮ้ยจริงเหรอ เอามา
Really?
Yeah, really. I'll follow your lead.
จริงอะ โอเคงั้นตามกูมา เอาหนึ่ง ปล่อย โอ้
Attaboy, Nathan.
โอเค ลงไปนู่นนะ
Okay.
โอเค perfect perfect โอ้
Okay.
โอเคตามมาแซม นี่ทางนี้แซมทางนี้ปะเห็นบันไดน่าใช่ โอเคไปแซม
Now, head down.
โอ้ เออ โอเค
Just like that,
นี่ไงล่ะ
we're out.
เราออกมาได้ แล้ว
All right.
ใช่
Check that out.
ดูนี่สิ
Huh? <laughs>
Whoa, you got the 250?
ฮะ นี่มัน210เหรอ
250? What are you talking about? No, this is the 500
210อะไรนี่มัน500ซีซี
cc twin.
No way.
Yeah.
เยี่ยมไป เลย
Where'd you lift it from?
ไปขโมยจากไหนเนี่ย
Whoa. That's a low blow.
เฮ้ยดูหมิ่นขนาดนั้นสิ
But hey, I'll have you know that I am a
ฉันบอกให้รู้ว่าฉันเนี่ย เปลี่ยนไปแล้ว
changed man. Bought this with hard-earned cash.
ฉันซื้อมาด้วยพามอะไรเองเลยนะ
Hey, come on, take a look.
นั่นสิ
What?
What
The only time you pull a stunt like this
ถ้านายทำเรื่องแบบนี้ก็มีอยู่อย่าง เดียว
is when you're trying to make up for something.
คือนายกำลังวางแผนอะไรอยู่ใช่ไหมเนี่ย
You are too smart for your own good, you know that?
นายนี่มันจะฉลาดเกินไปแล้วรู้ไหม
All right.
ก็ได้
I got this job.
ฉันได้งานนี้มา
Pays well.
ใจหนักเลยแหละ
Really well.
หนักสุดๆเลยแหละ
I gotta leave town for a little bit.
แต่ว่าฉันต้องออกจากเมืองไปสักพักนึงอะ
What's a little bit?
อะไรคือสักพักนึงเหรอ
Like a year.
ก็สักปีเป็นอย่าง
At the most, and then I'll be back before you even notice.
มาก เดี๋ยว ฉันจะกลับมาโดยที่นายไม่รู้ตัวด้วย ซ้ำ
You're bailing on me.
นี่ นายทิ้งเลยฉันไหม
Come on, don't be so dramatic.
อย่ามาดราม่า
What, so it wasn't bad enough to leave me in that place?
นะ ทิ้งฉันไว้นั้นยังไม่แย่พออีกเหรอ
Could you do this to me, Sam?
ทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง เนี่ย
I'm doing this for you.
ฉันทำเพื่อ นาย
The money I make is for the both of us.
เงินที่หามา ได้ก็เพื่อเรา
And in a couple of years, when you're out,
Couple of years?
อีกปีสองปี ปีสองปีงั้นเหรอ
Take me with you.
พาฉันไปด้วยสิ
I can barely support myself.
ฉันช่วยเหลือตัวเอง ได้นะ
I'll pitch in.
I know you think the orphanage sucks.
ฉันรู้สถานนี้ในกำฟ้าไม่
You have no idea.
ดี
Yeah, but it's the best thing for you right now.
นาย ไม่รู้หรอก แต่มันเป็นที่ที่สำหรับนายนะตอนนี้เข้าใจ
Right?
ไหม
You just gotta trust me on that one.
คือฉันชนะ
It's not fair.
ไม่แฟร์เลย
Yeah.
เฮ้
Nothing about our lives has been fair.
ชีวิตของ พวกเราไม่เคยแฟร์อยู่แล้วแต่เราทำให้ดีสิใช่ไหม
Made it work, right?
Sure.
เออ
Well, you know, the bike wasn't the only surprise.
ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์นะที่แกสไป อ่ะ
I guess I'm gonna have to ruin the next one.
ยังมีอีกอย่างหนึ่ง
What?
อะไร
I found Mom's stuff.
ฉันเจอของของแม่แล้ว
Everything that Dad sold, I tracked down the buyer.
ทุกอย่างที่ พ่อขายไป ฉันแกะรอยคนที่ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
If you say this just to make me feel better.
อย่าคิดว่าไอ้เรื่องนี้ทำให้ฉันรู้สึกดีนะ
Yeah.
Where?
ที่ไหนล่ะ
Yeah. On the other side of town.
อยู่ฝั่งหนึ่งของเมืองอ่ะ
What do you say we go and get it back?
เป็นไงเราไปเอาคืนกันไหม
You mean steal it?
นายไปถึงขโมยมางั้นเห รอ
It's not stealing if it was ours to begin with.
ไม่ใช่ขโมย มันเป็นของเรา ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
I'm pretty sure the cops aren't going to see it that way.
ตำรวจเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ
Well, then let's hope they got it.
ก็อย่าให้โดนจับสิ
You ready for this?
พร้อมหรือยัง
Hell yeah.
Hell yeah. โอ้ จะไปคุยมาของโอ้โอ้โอ้ โอ้
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
ภาษาอะไรอ่ะ
<laughs>
นั่นเป็นภาษาสเปนป่ะ ครับ
You're gonna have to do better than that, pal.
มา
Acabemos con esto.
เอามา
Let's go.
มา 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 มา
Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
มามามึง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  มา
No puedes conmigo. ¿Gusta esto?
เอ้ยเอ้ย
¿Eh?
เออ ต่อยต่อยโอ๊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 ย
A ver cómo te sales de esta.
โอ๊ย เออ เออ โอ้
¿Qué tal esto?
เอ้ยเอาเหรอเอาเหรอโอ๊ยปล่อยปล่อยกูปล่อยกู
Asshole, let go of me!
¡Agárrenmelo!
ปล่อย กูปล่อยกูปล่อยกูสิวะนี่นี่ปล่อยจะเอา
Right back at you.
¡Lucha como un hombre!
เหรอ กูโอ๊ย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 เน็ต
Sí, Gustavo.
เจ็บแทน เจ็บแทนเจ็บแทนโอ๊ยอย่าผลักดิเออเออเออ
You asked for it.
เออ
Puedes hacerlo.
เออ เออ เอาปะ ล่ะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 เออ
¡Toma esto, pendejo! Esto es por meterte con nosotros.
โอ้ เออโอ้โหดังหักไหมแตกไหมมีแผลกูว่าแล้วต้องมีแผล
Te vas a arrepentir.
มาโอ้โอ้ต่อย
Derríbalo!
Come on come on man
Te voy a matar, come mierda.
ต้องมีเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย
Paliza,
ต่อยต่อยหน้าต่อยหน้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
คอกู เอามือออกไปจาก หน้า
¡Ya basta!
เอาไปจากหน้ากูเอาออกไป
My turn.
เออเอาตากูแล้วแหละตากูแหละ ได้เวลาเอ้ยอะไรวะ
¡Suéltenme!
Hey, we weren't fighting, huh? Right, little guy?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey, give me a call when you're
นี่บอกว่าเราไม่ได้สู้กันใช่ ไหม
tall enough to ride the rides.
Te voy a sacar las tiras por el culo.
นะฮะ ภาษาอะไรวะ
Solitaria! ¡Cállalo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
<laughs>
Abre.
Come on. How long am I supposed to be in here?
ฉันต้อง ยืนนานแค่ไหนเนี่ย
Huh?
ในห้องน้ำล่ะ
Where's the toilet?
ก็ที่มองกันแหละห้องน้ำ
You looking at it?
ก็ขอให้สนุกนะ
Have fun.
I will.
แน่นอน
Gracias.
อ้าว จุก อ๋อไม่แปลกหรอกที่จุก <laughs> โดนไปหลายดอกเหมือนกันอะ โหดูภาพสวยมากเลยอะ
Get up.
ลุกขึ้น โอ้
I was having a great dream.
กำลังจะฝันดีอยู่เลยอ่ะ
Hey, hey, hey. All right,
เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้
easy. Ah.
<laughs> โอ้
All right, cálmate.
โอ้โอ้โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอ๋อแคปชั่นที่2แล้วครับ
Culpa, pendejo.
โอเคครับสำหรับแคปชั่นนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะก็จะไปทีละแคปชั่นนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็พอก่อนนะครับยังไงก็ติดตาม EP 2ได้ครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม